นี่เดี๋ยวผมจะทำการมาสุ่มหาเฮลไฟเกย์ทุกคน โอ้โห ผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฟอร์เนอร์สามตัวติดกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ ยานี่น้องทีทว่าสุ่มหรือเปล่าเอ้ยสุ่มจริงด้วยฮะ ผมเคี่ยวเพลิงระเบิด นี่ไงโอเคครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมาสุ่มหาเฮลไฟเกย์ทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิโถ่เอ้ยไอเราเลือกชายชาตีอย่างเดียวเลยไม่ใช่ไอ้ทุกคนเฮลไฟเฟรมไหมทุกคนเออแต่ว่าเป็นร่าง ยู อาร์ นะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้โคตรเท่ทุกคนแล้วก็แอนิเมชัน skill เนี่ยคือถือว่าใช้ได้นะแล้วเราก็ได้ห่างหายจากการสุ่มไปโคตรนานเลยฮะทุกคนแบบนานมากๆเลยนะนานแบบ สามถึงสี่ เดือนได้ที่ผมได้ทำการสุ่มลงช่องฮะทุกคน แต่ผมก็ได้ทำการเตรียมตั๋วเรียบร้อยละนี่เลยฮะทุกคนสองร้อยเก้าสิบใบนะทุกคนผมรอเฮลไฟเฟรมมานั่นแหละแล้วก็รออีกตัวหนึ่งคือมอสคิโต้เกิร์นะทุกคนร่าง ยู อาร์ นะ โอเคมาทำการไปสุ่มหาเลยดีกว่านะแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมฮะทุกคนโอเคปะดูเลยฮะมาได้เวลาเกลือแล้วสินะผมรู้เลยแต่ผมมั่นใจว่าผมอาจจะไม่เกลือได้เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมนะโอเคมาสุ่มมาเลยทุกคนสิบใบแรกนะทุกคนมา เอาจริงสิบใบแรกไม่ต้องลุ้นเลยก็ได้ฮะทุกคนไม่น่ามีหรอกเฮ้ยมีปูมาไงมีปูมาเฮ้ยนี่ไงมอสคิโต้เกิร์ลแม่ ยู อาร์ เจอกันนะจ๊ะใบที่ยี่สิบนะทุกคนมา โหเส้นไตเฮ้ยมาหรือเปล่าเฮ้ยโอ้นี่กามูชิมาตัวแรกปลาหมึกต่อฮะแล้วก็ตั๊กแตนหนึ่งตัว แค่คงไม่มีอะไรนะรอบนี้แล้วก็สามสิบใบให้ทุกคนมาอุกกาบาตตัวมาแล้วมาต่ออีกรอบนึง เฮ้ยนี่ไงโอ้โหนี่ภูเขามาสองตัว โอเคทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะราชนาฟ้ามาฮะใบที่สี่สิบให้ทุกคนมา โอ้เส้นใต้อีกรอบนึง ฮะฟูลรันเนอร์มาแล้วก็แต่มาโอเคฮะไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยฮะรอบนี้มีคอบุมาด้วยนะรอบนี้มีสาหร่ายไงใบที่ห้าสิบให้ทุกคนมา ต่อยไปเลยเพื่อน เพิ่มนี่กามูชิใหม่ตัวหนึ่งปลาหมึกใหม่แล้วเหรอให้มาซ้ำรอยรอบเมื่อกี้หรือเปล่านะโอ้นี่กามูชิมาตัวแรกปลาหมึกต่อฮะไม้ที่หกสิบไปทุกคนการันตีนะจะมาหรือเปล่าหินปูตื่นอะปูตื่นอะ มีอยู่จริง หรือเปล่าวันนี้กามูชิสองตัวเลยเหรองั้นต้องใบที่เจ็ดสิบให้ทุกคนมาต้องมาแล้วล่ะใบเนี้ยฮึบมาหรือเปล่าคาแมนมาหนึ่งตัวทุกคนนี่ไงหินพัฒนามาฮะแต่ก็ยังไม่ว้าวเท่าไหร่นะทุกคนแล้วเราแค่ต้องการหินปูตื่นนะแล้วก็ใบที่แปดสิบให้ทุกคนมา โหเส้นตายเอ๊ะมาไหมเอ่ยเฮ้ย ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สะเทือนไปทั้งโลก แน่เฮฟเฟมาชัวร์เลยรอบนี้เป็นนินจารุ่นที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วผมจำไม่ได้เฮ้ยทุกคนได้ร่างแรกมาแล้วก็ถือว่าใช้ได้แหละใช้ได้มั้งก็ใบที่เก้าสิบให้ทุกคนมาที่เก้าสิบไม่มีอะไรเลยให้ทุกคนมีมีตุ่นมาตัวหนึ่งอ่ะมีคอมบุมาอีกรอบหนึ่งฮะสาหร่ายนะใบที่หนึ่งร้อยทุกคนมาน้อยใบที่หนึ่งร้อยก็ขออนุญาตต่อแล้วกัน เพื่อความเป็นสิริมงคล นี่ไงสีม่วงมาแต่ไกลเลยฮะทุกคน ฮะมีปูมาตั้งสองตัวเนี่ยทุกคนเป็นไงขาราชาซีฟู้ดนะแต่ไม่ต้องมาก็ได้ไปที่หนึ่งร้อยสิบฮะเฮ้ยฟูลเนอร์มาโอเค โอ้โหทำไมดีแพดรอบนี้มีสามตัวเลยเนี่ย ถ้ามีมอร์เคเตอร์เกิร์มาแล้วเหมือนกันทุกคนใบที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะทุกคนมาหรือเปล่าเอ่ย มีโอ้โห ผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละฟูลเนอร์สามตัวติดกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ มันทำแม่งทำแม่งนะฟูลเนอร์มาเยอะแยะเลยเนี่ย ดีแพดมาหนึ่งตัวแล้วคนสปริงมาสแตร์มาต่อเจ้าแต่มาต่อฮะโอ้โหตั้งแต่สองตัวเลยรอบนี้ไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะทุกคนผมว่าดวงเริ่มบักแล้วแฮะ ดวงมันไม่น่าใช่แล้วนะไม่ใช่ละเฮ้ยนี่ไงทุกคนได้หินปูตื่นมาแล้วโอเคมันต้องอย่างนี้สิแต่ผมไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อ่ะแล้วคือแบบตกใจไม่ทันไงมันไม่มีแอนิเมชันแบบระเบิดต้มตุ้มตามตามนะที่ได้หินปูตื่นมาผมเลยแบบ ปรับอารมณ์ไม่ทันฮะ แต่น้อยได้มาก็ดีละตอนนี้เรามีหินพัฒนาสี่ใบโอเคประหยัดได้ทุกคน โอเคก็ถือว่าเลื่อนงานยามดีนะผมขออนุญาตไปสุ่มอีกสิบใบแล้วกันฮะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะเพื่อเอาเศษมาก่อนห้ารอบนี้จบที่ร้อยห้าสิบใบนะทุกคนก็ถือว่าดีประหยัดไปตั้งสามสิบใบเนี่ย มานะคนมารอบที่ร้อยห้าสิบนะก็เปลี่ยนฉากอย่างสวยงามนะทุกคน ตัวอะไรก็มาเลยเราหินปูตื่นแล้ว thank you นะ ขอบุกปีศาจด้วยแฮะมานะคนทำการไปวิหารการล่าเมกาดีกว่านะเอ้ยไม่ใช่ดินี่เลยไปปลุกตื่นตัวละครนะฮะเอาไปเลยหนึ่งอัน แล้วสี่อันนะคนมาทะลวงหินปลุกตื่น นี่หล่อเท่เหมือนเดิมนะคนเฟย่าเปลวไฟนะ เฮไฟเกลได้มาอยู่ในทีมเราเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรื่องงานอย่างดีมากนะ เราจะมาแทนตัวละครที่มีชื่อว่าโกริบาสน่ะ เอ้ยไม่ดิเรามาแทนเกริวชุดดีกว่าฮะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันฮะทุกคนทีมประมาณนี้ เกริวนะก็ตกกระป๋องไปก่อนนะไว้รอเกริว
Okay.
ยู อาร์ มาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาเฉยๆอุ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมได้ทำการสุ่มหากลุ่มดาวเนี่ย โอ้ไม่เคยสุ่มมาก่อนเลยเนี่ยไอ้กลุ่มดาวคนนี้นะไม่มีนี่ด้วยแฮะผู้ก่อกวนดวงดาว แหมคนไม่ดีเลยนะเนี่ย งั้นขออนุญาตย่อยเกริวชุบเลยแล้วกันลาก่อนนะขออาวุธเลยหนึ่งทีฮะเพชรหมดแล้วทุกคนแค่นั้นแหละเดี๋ยวค่อยไปอัพเพิ่มไม่ต้องห่วงผมไม่ได้เตรียมไว้ อัพดาวมาก่อนเลยฮะคนอันดับแรกนะไปเลยสามดาว แล้วก็สี่ดาวไม่ไหวนะคนวันแรกก็ไม่เป็นไร เรามาเพราะว่าเราอยากสุ่มเฉยๆฮะไม่ได้มีอะไรมากผมสุ่มไม่ได้ไปสู้กับใครนะผมสุ่มมาไว้แบบเพื่อแบบชิวๆอ่ะผมไม่ได้มีอะไรเยอะ นะเปิดทักษะเลยฮะ ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่สุ่มเฉพาะตัวที่ผมชอบนะทุกคนถ้าเกิดว่าตัวไหนผมไม่ชอบแบบมันไม่ค่อยเท่ผมก็ไม่สุ่มนะผมไม่ค่อยตาม meta หรอกผมโอเคมาทำการผมขอแยกยัดที่ศูนย์เลยแล้วกันมาเอาไปเลยมีช่องเดียวพอดีเลย นี่เนี่ย แล้วก็ไออะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยหาของมาให้เพิ่มเติมนะแล้วก็อันนี้เฟรมย่าต้องเน้นโจมตีอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามี buff โจมตีก็ถือว่าจะดีมาก ไอโซนิสวมใส่ ผมไม่มีนะทุกคนการ buff ที่แบบเป็นโจมตีอ่ะงั้นก็เอาโจมตีอันนี้ไปก่อนโอเคฮะแล้วก็อันนี้ก็โจมตีนะเขาทำใหม่ให้เลย
Okay.
นี่ก็โจมตีเหมือนกันโอเคโจมตีล้วนหวังว่าจะได้เลยนะโจมตีอ่ะนี่ไงมันต้องอย่างนี้สิโจมตีให้ทุกคนเดี๋ยวจะเคลียร์เกินให้ทุกคนต้องมาฝั่งนี้บ้าง โอ้โหล้มป้องกันเลยฮะ แล้วเราก็มากลับมาตรงนี้ต่อ โอ้ป้องกันใหม่ละ ดีช่องเดียวทุกคนตอนนี้ค่อยฟาร์มนี้เพิ่มแล้วกัน โอเคเวลร้อยเก้าตันละเรียบร้อยร้อยเก้าเหมือนกันอันนี้ก็อัพไปหนึ่งดาว ผมขออนุญาตไม่จัดอาวุธสามดาวให้นะทุกคนเพราะว่าผมกลัวเก็บตั๋วไม่ทัน Mosquito Girl อ่ะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าผมจะเก็บตั๋วทันนะ อันนี้ก็ขออนุญาตสุ่มเล่นๆไปก่อน เอาการ์ดดาวมาเล่นๆฮะก็อัพนี่ไปเลยตาเฉพาะโอเคฮะส่วนของนี่ก็เอาของของเจริวไปเลยเจริวเน้น เอช พี หมดเลยนี่หว่าการมาทุกคนต้องไปเสียเวลาย่อยของอีกนะโอเคทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหาพิมพ์มาเพิ่มเหมือนกันว่ากว่า Mosquito Girl จะมาก็นานอยู่ฮะผมก็ทำการไปฟาร์มเสพม่วงฮะทุกคนก็ขออนุญาตเป็นหนึ่งดาวม่วงเลยละกัน โปรไฟล์ดูดีขึ้นเยอะแล้วทุกคนหนึ่งดาวม่วงนะ โอเคฮะแล้วก็ทำการอัพเล็กน้อยแล้วก็ปลดล็อกได้หนึ่งขั้น ผมคิดว่านะสันนิษฐานว่าจะได้สี่ดาว เอ่มประมาณสองที่นะมั้งเพราะว่าเก็บเสียเรื่อยๆฮะเสียได้อ่ะผมไม่มีกล่องสีแดงเลยอ่ะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากกล่องสีส้มนี่เป็นสีแดงหน้านี่ผมจะแบบ happy มากเลยนะ เนี่ยมันสามารถเลือกได้นะผมว่าจะเอาอะไรนะเฮ้ยเนี่ยนายมาเฟรมย่าตัวปลอมนี่หว่า แล้วขออนุญาตไปเช็คกิวนะทุกคนว่าใครสุ่มบ้างนะไหนดูซิใครสุ่มเฟรมย่าบ้างเอ่ยเฟรมย่านี่น้องทีทวัฒน์สุ่มหรือเปล่าเอ้ยสุ่มจริงด้วยฮะเฮลไฟวันแรกตั้งพลังเจ็ดล้านไหนขอส่องหน่อยสิไอ้ย่าค่าพลังตัวเดียวตอนนี้คือสิบสองล้านเลยฮะทุกคนสุดจริงนะเนี่ยคนเนี้ยสุดจริงเลยนะเนี่ย ขออนุญาตเช็คหน่อยแล้วกันว่าเฮลเฟรมนายเป็นไงบ้างนะขออนุญาตตัดลูกไฟทุกคนสามลูกไฟไป อ่ะผมสั่งหาไปอย่างที่ทุกคนสิบสามล้าน damage นะตายไปสองตัวก็ เอียซาก้าซับต่อใส่ปูบอลไว้ทุกคนเรียบร้อยหลังจากนั้นก็กดก่อนไปฮะทุกคน กัดก่อนไปจากนั้นก็เอียซาก้าซ้ำต่อใส่เฟรมย่าเหมือนเดิมจากนั้นก็หาผลสังหารรอบหนึ่งฮะ มาเฟรมย่าผมได้เฉยๆละ ผมเคี่ยวเพลิงระเบิด นี่ไงล่ะไม่มีของเลยไง <laughs> ไม่ได้ใส่ของให้ แล้วก็กัดก่อนไปฮะทุกคน เพื่อนกัดก่อนไปอย่างที่แล้วก็ระเบิดคำรามถล่มดาว โฮเซโฮโฮ นี่ไงนะพลังโคตรขี้เต่าอ่ะ
Nope.
แล้วก็ขออนุญาตเอียสักอ่าเอากดผิด ไม่ตีธรรมดาทำไมอะนะ ผมเคี่ยวระเบิดเพลิงไหม นี่เนี่ยแล้วก็ตีไป ปีปี <laughs> โคตรเมาทุกคนขอดูของจริงหน่อยสิเอียซาก้าซ้ำต่อฮะใส่เฟรมย่านะ ป้าป้าป้างโอเคฮะหลังจากนั้นก็ขึ้นกัดก่อนทุกคน combo กัดก่อน ผมไม่รู้ล่ะผมเล่น meta กัดก่อนไปก่อนเฟรมย่าเขาได้ทำการสวนคือมานะคนมา ผมเคี่ยวระเบิดเพลิง นี่แหละของแท้ ปังโอ้โห damage โคตรต่างชั้นนะทุกคนสามสิบเจ็ดล้าน damage นะ เฮ้ยเขามาต่อเหรอนี่เบิ้ลน่ะเขาเบิ้ลว่ะเบิ้ลเครื่องเลยเนี่ย โหยี่สิบห้าล้าน damage ทุกคน แล้วคีนจิ้มมาต่อเนื่องนะแล้วเบิดเหิมดาวมาทุกคนจากบนล้อแรกค่าสุดยอดด้วยไอ้ยา ไม่ธรรมดาฮะทุกคน เออติดโล่หมดเลยอัปคับมาต่อฮะหลังจากนั้นก็ใช้โกลบาให้คนกัดก่อนไปไม่ได้เล่นเลยนะ <laughs> ระเบิดตายคนคงคิดระเบิดเพิ่มมานะ น่าจะมีแบบเผาไหม้แบบพิเศษให้ทุกคนก็ถือว่าแล้วเรื่องแหละระเบิดคาราหลบดาวมาทุกคน ปังโอ้โหดาวกระจายแล้วคนว่ายังติดโล่อยู่นะ เออเรียบร้อยระเบิดเผาไหม้ฮะส่วนกระบอกสีทองนี่ก็จับเหมือนกันฮะทุกคนไอ้เนี่ยรุ่นที่สิบเลยเหรออ่าทุกคนเดี๋ยวแบบผมขออนุญาตไปปั้นก่อนละกันเดี๋ยวผมค่อยมาเจอกับกระบอกสีทองกันฮะทุกคนไม่ต้องห่วงนะผมขออนุญาตไปปั๊มของก่อนตอนนี้คือเฮมเฟผมไม่มีของไงทุกคนเนี่ย นี่ไงไม่มีของเลยแล้วก็กาบายังไม่ได้อัพเลยฮะทุกคน งั้นก็เหมือนเดิมนะทุกคน see you again ฮะไว้เจอกันใหม่ฮะคลิปหน้า